ถ้าเรามีเงิน สี่แสนหกหมื่น กว่าบาทเนี่ย เราจะเอาตัว Naked หรือว่าเราจะไปเอาตัวสปอร์ต ก็คือว่าถ้าชอบใช้งานสบายๆ ชอบแบบขึ้นลงรถง่าย ขี่ง่าย เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ มี torque มีกำลังเครื่องนี่คือไม่ต้องอธิบายหรอกนะฮะ ก็เอา เก้าร้อย นะครับ ส่วนตัวสปอร์ตนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นทำความเร็วมากกว่านะครับ ZX หก กับ Z เก้าร้อย เนาะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ กับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิว Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาพอๆกันกับ ZX หก อาร์ เนาะ เราควรจะเลือกรุ่นไหนดีนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้แต่งเต็มเลย นี่ดูสีท่อไอเสียก่อนนะครับ นี่ พักเท้าเกียร์โยงแฮนด์ กระจกนะครับ แล้วก็เบรกมือเนาะ คลัชนะครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว standard ตัวเริ่มต้นก่อนนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะฮะ นี่ สี สีนี้นะครับก็คือสี เอส อี นะครับ มันจะมีความแตกต่าง จากรุ่น standard อยู่นะครับ นี่ standard ตอนนี้มีอยู่สองสีนะครับ ก็คือสีเขียวนะครับ สีนี้สวยนะ ส่วนตัวผมชอบสีนี้แหละนะฮะ เขียวดำนะครับ แล้วก็มีสีเทานะฮะ เทาโครงเขียวนะครับ นี่ ตัวจริงสวยนะครับ แล้วก็ ไม่รู้สึกว่ามันใหญ่มากเกินไปนะฮะ นี่ ล้อดำนะครับ นี่สวยนะครับ สวย เดี๋ยวเราค่อยไปเปรียบเทียบกับรุ่น เอส อี เนาะ เดี๋ยวดูรุ่น standard ก่อนนะครับ ตัว standard นะครับ ตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย จะมีราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท นะครับ นี่ สี่แสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะ ช่วงนี้เขาจะมีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือมี gift voucher นะครับ ให้ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ gift เราก็เอามาทำเป็น ส่วนลดถ้าเราซื้อเงินสดหรือเป็นเงินดาวถ้าเราซื้อเงินผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนการดาวอยากให้มาคุยกับเซลล์ อยู่ทางร้านนะครับนี่ เป็นไงครับสวยกันไหมตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็ตามรหัส Z เก้าร้อย เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะมี เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี นะครับนี่ ก็ มี ซี ซี เฉียด หนึ่งพัน ซี ซี นะครับ แค่ไม่กี่ ซี ซี เองนะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ นี่ Z เก้าร้อย นะครับ รถที่ขายดีนะครับของทาง Kawasaki นะครับ จะมีอยู่ Ninja สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ Z เก้าร้อย นี่แหละนะฮะ ยอดขายสูสีกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูทางท้ายนะฮะ นี่ไฟท้ายนะครับ เป็นคล้ายๆตัว Z นะฮะตรงนี้นะ นี่ บางคนส่วนมากก็จะถอดกันนะครับ ถอดทำเป็นท้ายแหลมๆนะฮะ ส่วนท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียเนี่ย เสียงของเขาเพราะมากนะฮะ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนท่อก็ได้นะฮะ ท่อเดิมเนี่ย เวลาสตาร์ทเนี่ย รู้เลยนะครับ ว่าเป็นรถคลาสพันนะฮะ ถึงจะเป็นรหัส Z เก้าร้อย นะครับ แต่ว่าเสียงของเขาเนาะ ด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี อ่ะ ก็คือจะพันซีซีแล้วไง แค่สตาร์ทนะครับ เดินเบาเฉยๆนี่แหละนะฮะ เสียงมันจะแตกต่างจากรถคลาสหกร้อยชัดเจนเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูสีเทาเนาะ สีเทาก็จะเป็นโครงเขียวนะครับ นี่ โครงสีเขียว นี่ ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ ความจุ สิบเจ็ด ลิตรนะครับ ตัวเบาะนะครับ มีความสูงจากพื้น เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ถือว่าเตี้ยนะ ถือว่าเตี้ยเลยแหละนะฮะ แต่ส่วนเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็อาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่อยากจะซ้อนเนาะ อ่า ก็ต้องทำใจนะครับ สายซ้อนอาจจะไม่ถูกใจนะฮะ แต่ว่าการควบคุมมันขี่ง่ายนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น handle bar นะฮะ handlebar ก็ขี่ง่ายนะครับ ไม่ก้มไม่หมอบนะครับ นี่ สวยครับ สวย อ่า สีเทาก็สวยนะ แต่โดยส่วนตัวผมชอบสีนี้ สีเขียว เขียวดำ ฮะ นี่ ถ้าผมได้ไปเนาะ ผมก็จะเปลี่ยนใส่กระจกป้ายแฮนด์นะฮะ แล้วก็ทำท้ายสั้นนะฮะ แค่นั้นพอนะครับ สำหรับผมนะ ทีนี้เรามาดูตัวพิเศษขึ้นมาก็คือตัว เอส อี นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ Z เก้าร้อย เอส อี นะครับ ตัวนี้เขาจะมีราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่แสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็ได้ gift voucher ไป หกหมื่นหกพัน บาทนะฮะ แล้วก็เอาตัวนี้มาเป็นส่วนลดหรือว่ามาเป็นเงินดาวก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหลายๆอย่างนะ เรื่องรายละเอียดอยากให้มาคุยกับทางเซลล์นะครับ เอส อี แตกต่างจาก เอส ที หรือ Standard ยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะมีชิวหน้านะฮะ นี่ที่เขามีมาให้เนาะ ต่อมาก็จะมีตัวชาร์จไฟนะครับ ชาร์จมือถือนะครับ ตรงนี้นะครับ ในตัว Standard จะไม่มีมาให้นะฮะ แล้วก็อย่างที่สามนะครับก็คือการ์ดหม้อน้ำนะครับนี่ การ์ดหม้อน้ำ อย่างที่สี่ ก็คือการ์ดแท้งเครื่องนะครับนี่ซ้ายขวาเนาะแล้วก็ตรงล้อตรงนี้นะครับนี่ ต่อมาก็คือสติ๊กเกอร์ กันรอยตรงถัง นะครับนี่กับตรงนี้ นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือมีครอบเขาเรียกครอบท้ายเนาะ ตัวครอบเบาะ ครอบเบาะนะครับ คือถ้าถอดตัวนี้ออกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับนี่ รุ่น เอส อี อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่มีคนซ้อนนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่ สวยนะครับสวย เอส อี มีสองสีนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับราคาก็จะแพงกว่าตัว standard อยู่ประมาณ สองหมื่น นะฮะ ของที่แตกต่างก็เป็นอย่างที่ผมไล่มาเมื่อกี้นี่แหละ เอส อี สีสวยนะครับตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นโครงน้ำเงินนะฮะ ตัวที่เป็นสีแดง ก็จะเป็นโครงสีแดง นะครับนี่ รายละเอียดเครื่องยนต์ไม่ต้องไล่หรือมั้งเนาะ <laughs> แซด เก้าร้อย นะครับ แรงอยู่แล้วนะครับนี่ ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหน้าก็จะเป็นแบบจานคู่นะครับเป็น Nissin นะครับโช้คเป็นหัวกลับนะครับนี่ รูปลักษณ์ของเขาคือกินขาดอยู่แล้วนะฮะ นี่ ชอบท่อไอเสียนะครับทรงเขาสวยนะ ทรงแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับเอาไปก็ขี่อย่างเงี้ยแหละฮะเบาะก็เตี้ยขี่ง่ายนะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับก็คือคันนี้ นะครับ ทำไมถึงเอามาเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าราคามันจะชนกับรุ่น เอส อี พอดีเลยนะครับก็คือประมาณ สี่แสนหกหมื่น นะฮะส่วนมากนะครับที่ผมไปหารายละเอียดนะครับ ในคลิปต่างๆที่มีพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาทำเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็น แซด แปดร้อย หรือว่าเป็น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับก็คือ คนส่วนมากก็จะถามถึงเรื่อง top speed นะครับแล้วก็ความเร็วเนาะ ก็คือถ้าชอบความเร็วจริงๆนะครับตัว แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เนี่ย อาจจะเหมาะมากกว่านะครับเพราะว่าเขาเป็นรถสปอร์ตเนาะ full fairing นะครับแล้วก็แฮนด์ต่ำนะครับมีชิลตัดลมนะครับพวกนี้เนาะมันจะเป็นรถที่เหมาะกับทำความเร็วตรงนี้จะมีเว้านะครับ เอาไว้อ่าเขาเรียกอะไรเวลาเราหมอบอะหมวกกันน็อกของเรานะครับมันก็จะ ไม่ชนกับถังนะครับเพราะว่าเขาทำหลบมาให้นะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวผมเนาะผมไม่ไม่ชอบถุงท่อไอเสียแค่นั้นเองนะครับ <laughs> อันนี้โดยส่วนตัวนะครับแต่ว่าโดยส่วนมากคนซื้อไปเขาก็เปลี่ยนเนาะ เอออีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆ แซด เอ็กซ์ หก นะครับเขาไม่ใช่หกร้อยซีซีถ้วนนะเขาจะเป็นหกสามหกนะครับ อ่า ซีซีแท้ๆของเขาจะเป็นหกสามหกนะฮะ อ่าเดี๋ยวไว้ รีวิวในรอบต่อไปนะครับแต่ที่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับก็เพราะว่า ราคามันชนกันไง อ่า ก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าเรามีเงิน สี่แสนหกหมื่น กว่าบาทเนี่ย เราจะเอาตัว Naked หรือว่าเราจะไปเอาตัวสปอร์ต ก็คือว่าถ้าชอบใช้งานสบายๆนะครับ ชอบขี่ง่ายนะครับ ชอบแบบขึ้นลงรถง่าย ขี่ง่าย มีความเร็วพอประมาณนะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ มี torque มีกำลังเครื่องนี่คือไม่ต้องอธิบายหรอกนะฮะ ก็เอา เก้าร้อย นะครับ Naked นั่งสบายกว่าอยู่แล้วนะฮะ โดยส่วนตัวที่ผมเคยใช้รถ Naked มาเนาะ ส่วนตัวสปอร์ตนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นทำความเร็วมากกว่า นะครับ ZX6 กับ Z เก้าร้อย เนาะ ราคามันใกล้กันไง ก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เออ อีกอย่างลืมเลย ในเรื่องของกิฟต์นะครับ กิฟต์ของ ZX6R นะครับ เขา จะให้แค่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ น้อยกว่ากิฟต์ของ Z เก้าร้อย นะครับ Z เก้าร้อย เนี่ย มีกิฟต์ถึง หกหมื่นหกพัน เนาะ ก็เลยทำให้เขาเป็นรถที่ขายดีนะครับ นี่ ZX6R นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูรถแต่งนะครับนี่ คันนี้นะครับ เป็น Z เก้าร้อย ที่แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็มีการทำตัวมือคลัตช์ แล้วก็มือเบรกนะครับ เปลี่ยนใหม่เนาะ อ่า แล้วก็ใส่พวกเนี่ย พวกฝาปิดน้ำมันเบรก นะครับ นี่ แล้วก็อุดกระจกนะครับ น็อตอุดกระจกพวกนี้นะฮะ เปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับ เปลี่ยนกระจกปลายแฮนด์นะครับ นี่ แล้วก็นี่ ตัวนี้ก็จะมี อ่า กันรอยของพักเท้ามาให้นะฮะ นี่ คันนี้ก็มีท้ายสั้นนะครับ นี่ นี่แหละที่ผมชอบนะ อ่ารถตูดแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ ทำท้ายสั้นนะฮะ นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับสาย ซิ่งนะครับ ก็คือท่อเสีย นะครับ นี่ โคตรเท่เลยท่อนะครับ ดูสี <laughs> ดูสีซะก่อนนะครับ นี่ ท่อใบนี้เป็น น่าจะเป็น full เออใช่ เป็นท่อ full full system นะครับ ก็คือไหลโล่งเลยนะครับ เป็นสี่รวมหนึ่งเลยนะครับ อ่า จากสี่สูบเรียงนะครับ แล้วก็รวมมาเป็นหนึ่ง ยาวๆขึ้นมา แล้วก็เป็นปลายท่อขึ้นมาเลยนะครับ ท่ออาร์โร่เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม รูเริ่มเทิมเลย นะครับ ชุดแต่งพวกนี้นะครับ ก็เป็นชุดแต่งเพิ่มนะครับ อยากให้มาคุยกับทางร้านนะครับ ในเรื่องชุดแต่งพวกนี้ นะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเวลาเราเปลี่ยนถ้อยเสียเนี่ย ประกันเครื่องจะขาดนะ ขาดทุกกรณีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนกับทางร้านนะครับ ร้านเขาก็จะรับประกันให้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูท่ออีกใบหนึ่งนี่ นี่ อันนี้ก็คือท่อทรง เอ อาร์ นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ดังนะครับ คือมันก็ดังแหละ แต่ไม่ดังมากนะครับ ทำไมถึงไม่ดังมาก ให้เราดูตรงนี้นะครับ มันจะมี หม้อพักของเขาอยู่นะครับ นี่ หม้อพักไอเสียยังอยู่นะครับ พวกชุดคอท่อนี่ก็จะเป็นของเดิมนะครับสี่รวมหนึ่ง เข้ามายังหม้อพักไอเสียนะครับก็ออกไปที่ปลายนะฮะ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้แหละถ้าจะเปลี่ยนปลายท่อนะฮะเสียงมันจะไม่ลั่นเกินไปคันเมื่อกี้ ที่เอาให้ดูคันนี้นะครับ น่าจะลั่นมากๆนะฮะแต่ถ้าถามผมนะฮะถามผมเนาะ ถ้าถ้าให้เลือก Z เก้าร้อย นะผมจะเอารุ่น standard <laughs> ตามผมนะฮะแต่ว่าถ้าให้เลือกระหว่าง Z เก้าร้อย เอส อี กับ แซด หก อาร์ จะเอาคันไหนเนาะก็ตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ตัดสินใจยากอยู่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าให้เลือกนะฮะถ้าเกิดมีตังขนาดนี้จะเลือกรุ่นไหน นะฮะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับ ก็คือบริษัท พี เจ Motor นะครับขายรถ Kawasaki ทุกรุ่นเลย นะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับอยู่ติดกับทางเข้าสนามบินสกลนครนะครับเป็นอาคารใหญ่โตมโหฬารมากหาไม่ยากนะครับติดกับไฟแดงเลยเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจรถรุ่นไหนก็แวะเข้ามาดูมาชม กันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เออนี่นี่นี่ตัวหายากอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งมีมาห้าคันในประเทศไทยนั่นก็คือ เมกุโร นะครับนี่ เดี๋ยวไว้ถ้าเขายังอยู่เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ